ย่างย่างดูดูฮะ
มันหนาว
แลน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  <laughs> อย่าบอกเลยว่าไล่บอโจ เอาวะ โอ้ย
หมอลำเพลินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ย อุ้ย
ว่าอยู่ทำไมลมแรง
โอ้ย เขาบอกผู้เฒ่า
โอ้ย ว่าบาปแล้ว
ต้องไปสรุน
กระแสวงกำลังไปในทิศทางที่ดี บ่คิดว่าความสุขสิอยู ลำแฮงได้บ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไว้แล้วกันเลย
ต้องมานี่
อยู่เฮียนมีแนอาจารย์
โอ๊ยไปครับรถบ่ได้กลางคืนต้องไปพรุ่งนี้เช้าถ้าไปน่ะ
แม่ ลูกผมบ่
โอ๊ย
คือว่าย่างอะไรก็ได้เหมือนกัน
หนาวอ่ะ
มันบ่ได้ไกลเลยจากนี้
อะไรวะ
รู้แต่ขับรถไม่ได้กลางคืนเข้าใจไหม
พ่อเดี๋ยวบ่เห็น
สายตาไม่ดี
พ่อ พ่อขับอันยามกลางคืนบ่ได้อะเพราะว่าพ่อเฒ่าแล้ว
เออ
มาขับรถให้พ่อ
ที่สุด
เนาะให้เราซื้อมาซะ
มีพบ
ว้าย
มาขับรถให้พ่อนี่
แม่น
จะแม่นเนาะ
มีจาก
บอกพี่เนี่ยซื้อมาขับรถ
คือเฮ็ดบาปผมแท้
พี่เน้น พี่เน้นพี่เน้นมาขับรถให้พ่อแน่
แน่นวะ แต่ขอยก็ไม่ไปขับขี่ เฮ้ยถึกใจครับ
บ่ค่อยกินพระ
คนไปใส่เบอร์เนี่ยมันหนาวเนาะ
หนาวมันหนาว
อีกอย่างหนึ่งคนเที่ยวปีใหม่
ใช
มันห่ลังปีใหม่ไม่ค่อยมีคนหรอก
มันหลังปีใหม่เขาเจ้าเที่ยวปีใหม่กันหลายแล้วแหมพ่อ เขาเจ้ากินปีใหม่หมดหลายแฮง
พ่อครับ พ่ออยู่เทิงฟ้า สำบายดีบ่น้อ เจ้าสิฮู้บ่
ต้องเก็บของมาลงหน้าสนาม
ว่าลูกคนนี้
<laughs> โอ้ย
คิดฮอดพ่อแฮงแฮง
โอ้ย
โอ้ย โอ
โอ้
ย้
ย
ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ
เฮ็ดคือเนาะ
ก็จะอยากลองขนาดนั้นเลยเนาะอยาก
ใจสิขาดแล้ว
ใจสิขาดแล้วอยากฮ้องแรงเด้
พ่อฮู้บ่ว่า
พรุ่งนี้อยากร้องไหมล่ะ
พ่อคือฮีโร่ของผม
อยากลองตั้งแต่มือแล้วคุณแหล้ว
หวังว่า
ยามใดล่ะสิเซายามใดล่ะสิเซา
พ่อคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้
พอจะว่ามื้อนี้ร้องเพลง
ลูกชายคนนี้ คือ DNA ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ
โอ้ยเย็นมากเลย
อากาศเย็นเย็น
หนาวลมมันเย็นแห้งจ้ะ
ส่งกำลังใจให้สำหรับคุณลูกของคนคนนี้ ที่เดินตามฝัน ในวันที่สำเร็จแล้วพอบ่ได้เรื่อง ชินผมคือกันครับ สายเลือดนักสู้
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละคนมื้อนี้คือบ่นอนหลับมา
บ่เราว่าสิถ่ายคลิปก่อนจะคลิปหนึ่งจะค่อยไปนอนเราอะ
นอนหลับบ่ได้ทายจ้ะ
สายเลือดนักสู้
ค่อยบอก ค่อยบอกเราว่าค่อยไปหาพี่เน้นมาขับรถให้
แม้นต้นทุนต่
บอกพี่เล่นซิงมาขับรถให้
ให้พี่เน้นซื้อมาขับรถให้ยังวะ
ำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู้แล้วสู้โต เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ ลูกอยู่ดี ในทุกก้าวยาว พอขีดเส้นทางให้ลูกบ่มีคำว่ากลัว ลมลุก
ตัวโล
ปี จนพอดฝั่งฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอจากพ่อส่งต่อมาให้ลูก พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้ จนพ่อจบมา แต่บ่ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอก ทุกสิ่งทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่นำ กิโลกิโล หา เป็นพ่อ
โอ้ยจะไม่คือสัว
เป็น มาหอดมือ สิ้นชีวิตพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่ออยู่ DNA ยามใดพ่อ DNA พ่อสิโอบกอด ยามใดคือพ่อ สายเลือดนักสู้ผู้นี้ ก็ยังสุดขีดล่อเลี้ยงทุกลมหายใจ
วันนี้หนาวบ่มีรอบเปลี่ยนชุดบ่ นี่พ่อโจบ่เปลี่ยนชุดได้หนาว
มื้อนี้บ่มีรอบเปลี่ยนชุดเพราะว่าหนาวแฮง
เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าฝากช่องแองจี้ชลนันอิงลำเพลิน Official ด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า
พ่อเป็นคนสร้างลูก